เดินเล่นดีกว่าเอ้ยนี่ปืนอะไรเนี่ย
ต้องมาเดือดร้อนทุกหย่อมย่า
เฮ้ยเอ้ยนี่ปืนอะไรวะเนี่ย
ฉันดูเองจ้ะ
เอ้ยนี่มังกรเนี่ย เฮ้
แค่ที่จะร้องเป็นไทยให้น้อย
ฉันจะลองยิงมังกรดูดีกว่า
ข้าเคยขอให้แม่น้อยช่วย
เฮ้ เด็กขา จะลอง
แม่น้อยลงมือช่วย
เกะ ฮัลโหลมังกรเอ๊ะมังกร มังกร มังกร
ชาวบ้านต่างหวาดระแวงกลัวเชษไทย
ตื่นขึ้นมา คุยกับฉันก่อนสิ
หากเป็นเช่นนี้ต่อไป
เฮ้ย
บ้านเมืองจะอ่อนแอ
มังกร
ที่พระพ่ออยู่หัวทรงพระรู้ตัว
ตายยังวะเนี่ย
รู้ก่อนว่า ผู้หญิง
ไม่ดีแน่เลย
ผู้มีอำนาจ
ดูท่าไม่ดีแล้ว
ก็หมดความปลอด
ฉันต้องพามังกร
แผ่นดินของพ่ออยู่หัวขุนวรงสาธิราช
ไปหาโรงพยาบาล อุ้ย
เหลือเวลาไม่นานหรอก
เอซื่อ
พวกท่านเตรียมตัวไว้เถิด
เอ้ย รีบโทรหาดีกว่า เอ้ยไหนโทรศัพท์แล้วเนี่ย ฮัลโหลครับ ตอนนี้มี คนบาดเจ็บ จากปืนครับ ช่วยมารับด่วนเลยครับ ที่แม่น้ำพิษครับโอเคครับ เมื่อไหร่หมอจะมาเนี่ย หมอไม่มาสักทีรักษาเองเลยแล้วกัน
นิ่งไว้
โอ๊ย
อย่าให้ใครรู้ว่าข้า
เรารักษาไงเนี่ย ลืมไปเรามีเครื่อง CPU อยู่นี่นะ เอ้ยไม่ใช่สิเรามี ของรักษานี่นะ เฮ้ย อย่างแรก ทำไงวะ ดูดีกว่าว่าเขา ยังหัวใจยังเต้นอยู่ไหม เฮ้ยหัวใจหยุดเต้น
เรานายชั้นผู้ใหญ่
เหี้ยแล้ว
มาบอกต่อกันว่าถึงเวลาที่เราต้องกอบกู้บ้านเมืองแล้ว
เริ่มเน่าแล้วอะศพนี้ ทำไงเนี่ย
แต่แม่อยู่
เฮ้ย ที่จบแล้ว หนึ่ง รถพยาบาลเข้ามา อุ๊ย เล็บถูกฮัลโหลครับตอนนี้คนไข้ดีขึ้นแล้วครับ คนไข้ รู้สึกดีขึ้นมากเลยครับแต่ว่า หายแล้วครับหายแล้วครับโอเคครับไม่ต้องการแล้วกลับได้เลยไปแล้ว โอเค อุ๊ย
วันนี้
แย่แล้ว
เดือนกลับพอดีเพคะ
เน่าแล้วนี่หว่า มันเน่าแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้วเอ้ย
ทุกอย่างตั้งความปลอดภัย
ทำไงดีเนี่ย
ของเล่าเพคะ
ศพเริ่มมีกลิ่นเหม็นเน่าแล้ว
สิ่งนี้
อ๋อเหลือแค่วิธีเดียว
มีเลือดของขุนวรวงศา กระแส
เขากระแทกอย่างหนึ่งอย่างแรก
รู้เพคะ
น่าจะต้องใส่อันนี้แหละ
เศษดิน จากรอยฝ่าพระบาท
ที่ขา ทั้ง
เศษด้าย
สองข้างเลย
จากปลายพระภูษา
โอเค
และเส้นพระเกศา
สมองน่าจะถูกกระทบกระเทือนจากการกระแทก เอ้ยช่วย ตาแดงเอ้ยแย่แล้ว สุดท้ายฉันไม่ดีแล้ว
ความจริงแล้ว คุณใส่มนต์ดำนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ
มันตาแดง
ด้วยว่าอันตรายยิ่งนัก ข้าก็ไม่ได้อยากทำ
โอ้ย ยาก็หล่น
แต่มาคิดดูแล้ว
แย่แล้วอะ
ทางอื่นก็หามีไม่
โอ้ย ทำไมยามันหล่นอีกเนี่ย คิดว่าคงไม่ดีแล้วแหละ
มันก็คงแจ้งแก่พระทัยดี
เอ้ย อะไรวะเนี่ย
ว่าหากพลาดแล้ว
โอ้ย
ผลจะเป็นเช่นไร
ลองยิงดู เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้ย
ในเมื่อความดีชนะความชั่วไม่ได้
เฮ้ย ทำไม
ก็ให้ผีมาผีเช่นนี้แหละ
อ้อ โอ้ยดี เข็มนี้มันก็ พุ่งมาหาข้าได้เนี่ยโอ้ยเจ็บ
ที่เหลือก็แค่รอเวลา
เลือดในตัวฉัน ทำไมฉันรู้สึกว่า เลือดในตัวฉัน ไม่เหลือเลือดแล้วโอ้ย ฉันถูกเจาะเลือดโอ้ย โอ้ย เลือดไม่ได้อยู่ในกระแสเลือดฉัน โอ้ย ช่วยด้วย ที่ศพจะต้องเป็นต้อง
ฟ้าก็ข้างเราแล้ว วันนี้ทางลพบุรีมีสารมาถึงข้า
ใครก็ช่วยก็ได้
ออกพระนครพราหมณ์เจ้าเมืองลพบุรี และกรมการเมืองลพบุรีแจ้งความสำคัญมายังพระยาจักรีสมุหนายก
เจ็บเหลือเกิน
ว่าบัดนี้
โอ้ย
มีช้างพลายสูง6
ปืน
ศอก
ปืนปืน
มีนิ้วหูหางต้องลักษณะช้างมงคลตรงตามตำราคชลักษณ์ติดโขลงมาจากชายป่าเมืองลพบุรี
เฮ้ยทำไมเนี่ยอะไรเนี่ยขาฉัน
จึงขอให้พระยาจักรีกราบบังคมทูลแด่พ่ออยู่หัว
เอ้ย
ให้ทรงทราบเรื่องพระยุคลบาท
ทำไมขาฉัน
ด้วยการพบช้างพลายสุภลักษณ์
พลิกเองเนี่ย เฮ้ย
ในเวลาเริ่มต้นแผ่นดินใหม่
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
ถือเป็นนิมิตอันดีสำแดงถึงบุญบารมีแห่งพ่ออยู่หัว อันจะปกแผ่ให้แผ่นดิน
โอ้ยไม่นะ
เจริญรุ่งเรือง
ทำไมปืนจ้องมาที่ฉันเนี่ย
เป็นเรื่องน่ายินดี
ช่วยด้วย
เป็นสิริมงค
ในที่สุดหมอก็มาดู เนื่องจากเห็นว่า ทำไม ถึงคนไข้ดีขึ้นเร็ว
โขลงเอาไว้ที่ชายป่า
คนไข้เอ้ย ทำไมคนไข้ที่โทรมาหาเราอยู่ในสภาพแบบนี้เนี่ย ไม่ได้แล้ว โอ๊ยนั่น ยา ต่างๆด้วยนะ รีบเอามาดีกว่า ก็มีเครื่องอะไรต่างๆเลย
ดวงชะตาของเจ้าช่วงนี้
เอ้ย
มิสู้ดีนะ
ฉันกำลังจะช่วยอีกหน่อยนะ
มิควรเดินทางไปไหน
อดทนก่อน เฮ้ย
มิใช่มารมงคลสุด
กระดูก ขาก็หัก
ดวงชะตาข้าจะไม่ดีได้เยี่ยงไร
อย่างนี้ ดูท่าจะไม่ดีแล้วแหละ
ดวงดาวมันบอก
เอ้ย
เชื่อข้าเถอะ อย่าออกนอกวังหลวงเลย ไม่ได้หรอก
สภาพ ไม่น่าจะใช้ไม่ได้ โอ้โห
ยามใดชาวบ้านต่างไม่ยำเกรงในตัว
เขาต้อง รู้สึกทุกข์ทรมานเลยอะ เอ้ย
ช้างลักษณะมงคลดังฟ้า
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เป็นเครื่องยืนยันว่าข้านั้นเกิดมาเป็นกษัตริย์โดยแท้
ทำไมปืนช็อตไฟฟ้า ลอยมาได้เนี่ยโอ้ยเฮ้ย
ข้าจะต้องไปครองช้างมงคล
ถึงนั้น ที่ช็อตไฟฟ้าแล้ว
และจัดงานสมโภชให้ยิ่งใหญ่
โอ้ยทำไม
จะต้องยอมรับในบุญญาธิการ
มันลอยได้อะ
อีก7 วันวาจะชักโขลงช้างมาทางวัดแม่นางปลื้มไปเข้าพระเนียดที่วัดซอ ขุนวรวงศาจะเจรจาทางผลหมาก เพื่อไปทำพิธีขอช้างชายชำระ ข้าเตรียมคนเอาไว้แล้ว
เฮ้ย
แต่ขุนมันรู้ทัน
สภาพน่าจะไม่ค่อยดีแล้วแหละ
หากว่าสุเทพสั่งให้คนหลาย จัดเตรียมขบวนกองทหารองครักษ์อารักขา
โอ้ย ตายยังไม่รู้อะ
เราก็จะไปรบทัพดักศึกที่ป่า แม้คนน้อยกว่าข้าก็หาเกรงกลัวไม่
โอ้โห
ข้าได้เชิญคนผู้หนึ่ง ที่มีความชำนาญการรบที่หนักมือเรา เชิญท่านเข้าไปเถิด จะเสด็จไปคล้องช้างมงคลทางผลหมาก
และในที่สุด บุรุษ
เรือพระ
พยาบาลคนนั้นก็ได้ตายลง
จะออกจากท่าวัง
เนื่องจากการต่อสู้กันของผี
ผ่านทางคลองบัว
แต่ว่า นะ
จะดักซุ่มอยู่ตรงนี้
เขาได้ทิ่ม
เรือพระที่นั่งมาใกล้
ลงไป แม่ค้างคาวพาคนนั้น หายไป
คุณอินทรเทพ
แต่เขาเห็นว่า
ท่านเป็นเจ้ากรมพระตำรวจใหญ่ซ้าย
หายไปแล้ว
ต้องรักษาความปลอดภัยในขบวนเสด็จอยู่แล้ว
เขาก็เลยสู้กันต่อ ซึ่ง สองคนนั้น
ให้ท่านนำเรือของท่าน
ก็ได้มีคนชนะไป
ตีขนาบเข้าไป จับตัวสองคนนั้นมาให้ได้
ซึ่งเป็นคนคนนี้ เป็นเจ้าแก้วมังกร
แล้วคนของอุปราชกัน
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเข้าไปที่แห่งนั้นอีกเลย
จะจัดการอย่างไร ขอแลหมื่นราชเสน่หานำกำลังไปจัดการฆ่ามันให้สิ้น ถ้าไม่ฆ่าอุปราชใจ
และเขา ทำให้ทุกอย่างหายไป
ผู้ใดจะช่วยออกของท่าน
แต่ว่าเศษซากของ
ท่านจะสกัดเรือพระที่นั่งแต่เพียงคนเดียวลำพัง
ที่พังทลาย
จะไหวไหม
ในระนาดลงไปในสิ่ง หายไป
เมื่อหลายวันก่อน ขุนวรวงศาข้าได้ส่งพระยาพิชัยและพระยาสวรรคโลกลงมาทำราชการที่อยุธยา
นั่นต่อมา 1-4 ปีผ่านไป
และสับเปลี่ยนให้คนของตนขึ้นไปเป็นเจ้าเมืองแทน กลางความโกรธแค้นที่คนทั้งสองยิ่งนัก
ได้มีคนหนึ่งเขาเดินเข้ามา
ศัตรูของศัตรูก็คือมิตร
ซึ่งเป็นเด็กวัยรุ่นซึ่งไม่รู้เรื่องอะไร
หรือเราจะชักชวนทั้งสองมาร่วมก่อการ
แถวนี้เลย
ข้าเคยกล่าวเชิญพวกเขาไปแล้ว
เฮ้ย และซึ่งผมมันกันเป็นพวกสองคน เฮ้ย ทำไมมีแต่ของ อะไรเนี่ยมีแต่ของ แพทย์ยา
พระยาพิชัย
ของ
พระยาสวรรคโลก
เศษอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเศษเนื้อมนุษย์ด้วย มีกระดูกด้วย เฮ้ยเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า เฮ้ย มันมีอาวุธอะไรอยู่เต็มเลย ปันปัน
ข้าขอให้ทุกคน ตั้งสัตย์ปฏิญาณ
รัน
ต่อหน้าน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นี้
โอ้
ว่าจะกระทำการโดยสุจริต
ซึ่งใครเข้ามาที่แห่งนั้นแหละ
ยึดถือพระประโยชน์ไทยตน หากจะเลือกไพร่ช้างที่เมืองอโยธยาเป็น
เจอ สิ่งลี้ลับ อย่างเช่น ซึ่งเด็กหนุ่มสองคนนี้ ก็ไม่รู้เรื่อง เขาก็เลย
ครับ ขอให้น้ำ
ทำให้เขาโกรธมาก
กลายเป็นน้ำกรด
เจ้าที่คนนั้น
ผู้คิดคดต่อแผ่นดิน
เจ้า
ขอให้ตกตายอย่างทุกข์ทรมาน
แก้วมังกร
ผู้ทุกคนเถิด
โดนผี ซึ่งยังไม่จบ แค่นั้น เพื่อนเขาก็ได้โดนแตงโม ที่ไม่รู้มาจากไหนยัดเข้าไป แต่ด้วยความที่เขา มีพระคล้องอยู่ที่คอ ทำให้อะไรพวกนั้นทำอะไรเขาไม่ได้ ส่วนอีกคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ได้อยู่ข้างหลัง ด้วยความกลัวแต่ว่า เขาไม่ได้ เป็นอะไรมากเนื่องจาก ไม่มีอะไร มาก เขาได้เอะใจว่าของพวกนั้นหล่นมาจากไหน เสร็จแล้วเขาก็ได้ล้มลง พร้อมหัวกระแทกพื้นอย่างแรง และหมดสติไป เมื่อทุกคนหันไปดูก็เห็นเขาอยู่ในสภาพ ที่โทรม นอน แต่เขาคิดว่า เขากลัวไปเอง และเขาก็ได้ใช้เข็ม ฉีดยาเขา
ข้าเสด็จ
แทงเข้าไป ที่เพื่อนของเขาแต่
ให้องค์ท้าวพระศรีสิน
ตอนนี้กำลัง
และพระมนตรีไปหาท้าว
ที่เขาจะไปช่วยนั้น เขาก็ได้
งามสวย
สลบไปอย่างรุนแรงเลย
แม่ก็มองเขา
เขาได้ขาขาด ไปทั้งหมด และก็ได้ มีต้นไม้อันหนึ่ง ล้มลงมาทับเขา ทั้งสองคน
แล้วจะเชิญเสด็จทั้งสองพระองค์ไปไหน พ่ออยู่หัวมีพระบัญชาให้พระศรีสินและพระตรีเสด็จด้วยเพคะ
อันนี้
ไม่ได้
ก่อน ต้นไม้นั้น
เชิญเสด็จทั้งสององค์กลับเข้าไป
รากมันก็ได้หลุด
ไปด้วยแม่นาย ไป
เหตุใดจึงมิได้
ซึ่งท้าย ก็ได้ไปที่ คนที่ใส่พระอยู่ แต่ซึ่งในตอนนั้นพระก็ไม่ช่วยอะไรเขาแล้ว
ช้างมงคลเป็นของหายาก
ซึ่งอีกคนหนึ่ง
นานทีปีหนจะปรากฏตัวให้เห็น
เมื่อตื่นขึ้นมา
พระโอรสและพระมนตรี สมควรไปทอดพระเนตรให้เป็นการตา
ก็ได้พบว่า
แต่ลูกข้ายังเล็กนะ
ขาของเขา ติดอยู่ในโพรงต้นไม้
จะพาไปลำบาก หาคนไหม
ซึ่ง ตัวของเขาก็ได้ขาด ครึ่งและเขาก็ได้ตื่นขึ้นมา
ข้าจะดูแลทั้งสองพระองค์มิให้ขาดกาย
พร้อมกับ สิ่งที่ ไม่ได้คิด ตื่นขึ้นมาตัวเขาขาดและเขาก็กลิ้งไป และก็โดนต้นไม้ทับอย่างแรง และเขาก็ เสียชีวิต หลังจากนั้นมาไม่มีใครกล้าไปที่นั้นเลย
อยู่กับข้า บนเรือพระที่นั่ง คงไม่มีอันตรายอันใดดอกเพคะ
ซึ่งเหลือแค่ปืน มา คนคนนั้น เจ้าแก้วมังกรนี้ มัน
พระโอรสและพระพุทธีเสด็จด้วยเช่นนี้ ทำได้ไกลเพคะ
ได้มี ของ อย่างมาก แต่ไม่นานมานี้
พระราชันเห็นบิดา
เพิ่งได้มี
เหตุใดจึงไม่มารักษาความปลอด ขอเดชะ
คนรอบตัวมา
พระราชันเห็นว่า กระบวนเรือ มีกององครักษ์ส่วนพระองค์แล้ว
เขาก็เลยได้วิ่ง
จึงได้นำกององครักษ์อีกส่วนหนึ่ง
เด็กคนนั้นที่ไม่รู้เรื่องอะไรเขาก็ได้วิ่งเข้ามา
ล่วงหน้า ไปดูแลความปลอดภัยที่เพนียดคลองช้างพระเจ้าค่ะ
แต่เรื่องมันก็ได้ตัดมาที่ว่า เด็กคนนั้น ได้ไป ในฝันเขาได้ไปที่แห่งนั้น แต่ว่า เขาฝันได้ไม่นาน ก็ได้มีปืนเข้ามายิงเขาอย่างรัวๆซึ่งเป็นปืนช็อตไฟฟ้าแบบในหนังมันเลย ในฝันของเขา แต่ก็ได้ โชคร้ายเหลือเกิน ที่ต้นไม้ ข้างบ้านหล่นลงมาทับ ซึ่งต้นไม้นั้นไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา เป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากๆ ซึ่งข้างๆบ้านเขาก็ได้มีบ่อน้ำ อะไรก็ไม่รู้เหมือนในฝัน
และ Android Box จอใหญ่ Full HD ชัดสะใจ กับหลากหลายคอนเทนต์ที่อัปเดตทุกวัน สนุกทุกเรื่อง ต่อเนื่องไม่มีโฆษณาคั่นเพียงสมัคร oneD Premium
เมื่อพ่อเขา กลับมาจากตลาด
99 บาทต่อเดือนเท่านั้น
แล้วเขารู้ว่าลูกเขานอนกินบ้านกินเมือง เขาก็ได้รีบเข้าไป แต่ในบ้านลกพอต้นไม้ลงมาทับ เขาก็ได้เอะใจ แล้วก็
เคลมเลยเหรอเฮียต่างหากหนูต่างหากเฮียต่างหากเฮียต่างหากหนูเองเจี๊ยบจะมาจากใครซอฟเฟล็กซ์จุลแผลกลิ่นปากมาแล้วกว่า200 ล้านหลอดปากสะอาดหอมเย็นสดชื่น
มาม่าโอเคสควิด สักเกมไหม
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทายาดมตรากล้วยหอมกลิ่นลาเวนเดอร์เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกันยาดมตรากล้วยหอมกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ
แต่เมื่อเขา
ยาดมตรากล้วยหอมกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
ที่อยู่ในสกูตเตอร์ของลูกเขา เขาก็ได้รู้สึกเขามีพลัง เขาก็ได้ รีบเข้าไป แล้วก็ เมื่อถ่ายเข้าไปเขา ก็ ยกล้อแล้วเขา ใช้ตัวของเขา และพลัง ดันลงไป เมื่อดันลงไปเขาได้ ขึ้นมาวิ่ง แต่จังหวะที่เขาขึ้นไป ไม่ใช่จังหวะธรรมดา พ่อคนนั้น เขาได้ตีลังกาทำแบบไม่ธรรมดา และเมื่อขึ้นไป เขาก็ รู้สึกมันจะตกบ่อน้ำแต่เขาได้ใช้หัวเกี่ยวไว้ ต้นไม้ ด้วย ความที่เขา ได้ดึงต้นไม้นั้นขึ้นมา อย่างที่เขามีพลังวิเศษ และต้นไม้นั้นก็ได้กระเด็นขึ้นไป ชนหัวเขาอย่างแรง
จำวันนี้ไปตลอดชีวิต
และเขาก็ได้ตกมาจาก หลังคาบ้านเนื่องจากเขาได้ลุกขึ้นไป และเมื่อเขาล้มลงมา
ทิชาวันเสาร์และวันอังคารเวลา
แม่ก็ได้
ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน 31
เห็นพ่อในสภาพ
สนับสนุนโดย
แม่ก็ไม่รู้ว่าใครทำ
มาทบทวนทุกเบาะแส ที่จะทำให้เขาเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น พอบอกว่ามีเบาะแสเพิ่มเติม จนอาจทำให้เลื่อนสถานะระหว่างตำรวจกับผู้ต้องสงสัย
หลังจากนั้น เขาก็ได้รู้สึกว่า
ทุกวันพุธ
เขาขึ้นมาบนสเก็ต
เวลา สามทุ่มครึ่ง ได้วันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายนนี้
ไม่ใช่สเก็ตบอร์ด
8 ตอนเท่านั้นดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน 31ดูเวอร์ชัน
สกูตเตอร์ และหลังจากนั้น
uncut ทางแอป oneD สนับสนุนโดย
ต้นไม้ หลายๆต้น ก็ได้ล้มลงมาทับเด็กคนนั้น
แต่รสชาติเหมือน พริงเกิลโฉมใหม่กรอบอร่อยเข้มข้นยิ่งขึ้นลองเลย
แต่จังหวะที่ ล้มลงมาทับ
สนับสนุนโดยซอสพริกศรีราชา Crying Tiger รสชาติดุดัน
ก็ได้มีอันข้างหลัง หล่นลงมาทับแม่ แต่ว่า ด้วยความเร็วของแม่ แม่ก็ ขึ้นจากหลังคา แม่ก็ได้ขี่รถขึ้นไป บนฟ้า แต่ก็ไม่ทันที่อะไรจะล้มลงมา และต้นไม้ด้วยความที่ มีน้ำหนักเยอะกว่า แต่ชะตาที่ดีก็มีจริง เนื่องจากล้อได้เกี่ยวต้นไม้ไว้ แต่พ่อเป็นห่วง และ เมื่อนั้น แม่คนนั้น ก็ได้กระดูกหัก
เป็นหน่อเนื้อของพ่ออยู่หัวพระชัยราชา ยกทวดไว้เหนือหัว เจอกันในรถจริงๆกับวัง
ในตอนนั้น ต้นไม้ก็ได้ ลงไปเรื่อยๆ จน พี่คนทนไม่ไหว จึงสิ้นใจ ตาย เรื่องนี้ก็ได้จบลง